นี่แหละ อย่าดึง เออ หนีบหูเจ้าของอ่ะนะ เฮ้ยเฮ้ย ม้วนพ่อม้วนม้วนม้วน เออ เออ สวัสดีครับ เดี๋ยวช่องมิ่งมงคลนะครับผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยังผมช่วยปะครับผมช่วยปะครับเฮ้ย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  หาแม่แล้วครับไปหาแม่แล้วเอาเอา เอา ขอกินนมนะครับแม่แฮ่แฮ่อย่าดึงเออ โอ้โห เอาเอาเอาไปไหนนั่น ดูดูดู กินนมแล้วกินนมแล้วเอ้ย แหมไม่ดึงไม่ดึงมีบูด้วยดู ใส่บูด้วย ขอบคุณบูสวยๆนะครับผม คุณนะ กินแบบฟินๆครับ คุณแม่เฮ้ย คุณแม่ลูกข่อยบ่นี่ พวด กระตุ้นกระตุ้น ว่าอย่ากัดแห้งอย่ากัดแห้ง คุณแม่เจ็บลูกไม่กัดนะครับคุณแม่เจ็บเหมือนว่า ปูสั่งเงี้ยเว้ย ตัวนี้มีแต่ทรายนะครับ เอากิน จวบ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 โอ้แสบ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  เสียงกินอร่อยมากเลยครับ โอ้โหดังมาถึงนี่เลย ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปแล้วไปแล้ว ป้าอย่าเล่นขี้ดิน ช่วยผมช่วยปะครับตาครับ ผมช่วยปะครับ แหมมิ่งปะปะอย่าดึงอย่าดึงเออดูดูดูเอ้ยเอายังไม่ใช่ผมหรอกพ่อนี่ เฮ้ปะไม่ดึงไม่ดึง เอ้ คุณนะ เออ เอาเอาอย่าดึง อย่าดึงอย่าดึง โอ้โห ดูดูพยายามจะดึงออกนะ ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงใส่ดิเออ <laughs> อ๋อใช่ไหมเออ ผมช่วยปะครับผมช่วยปะครับผม ไม่ดึงไม่ดึง เออเอ้ย ดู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 ใส่รอๆกันนี่เอ้ยสวยๆใส่สวยๆเอ้ย นี่ผมมามากเอ้ยนี่ผมไม่กระจุดเด้อพ่อเอ้ยมันน่ารักแล้วมันน่ารักแล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละอย่าดึง เออ นี่หมูเจ้าของกันนะ เฮ้ยเฮ้ย เออ โอ้ดู สวยแล้วสวยแล้วไม่ดึงดอก ใส่ไม่ได้นะครับช้างอ้วน แต่งหล่อกับเขายากยังน้ำก็ไม่อยากอาบนะครับ แน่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 เบิ้ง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  อย่าดึงดูดูดู พยายามครับพยายามจะดึงครับ ต้องใส่ไว้ให้ชินนะคุ้นเคยนะครับผม เอ้า เอ้า เล่นดินแล้วเล่นดินแล้ว อือ บ่ไปใส่มาใส่เลยปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ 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 ฮึบโอ้สั่งหน่อยไหม คือขนาด เอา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  เออ เบิ่ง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 สิแก้วให้ วนต่อแล้ว เอา กองดินนะครับได้กองทรายกองบักใหญ่เลยกองเอียบเลย อือพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอาเอา เร็ว ตักทรายใส่คุณตาคุณตาคุณตาไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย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 พุ่นน่ะอี ดื้อแท้ ช้างน้อยนี่ไหม สะดอน้อย บุดอ่ะบุดน่ะ ปึ๊บ เอาเกียกแล้วไปนอนเกียก ถูเอาถู อย่ามาหลับอยู่นี่นะเราอ่ะ ดูตัวดิครับ อือพุ่นน่ะเอาถู ถู อืมอืม นอนนิ่งเลยว่ะนอนนิ่งเลย ฮึบ ฮึบ โอ้ กินดินแซ่บใส่พ่ออีก แน่นอนครับ เอาเอา เอา อือหือ ถูถูนอนเอาขัดผิวขัดผิว ขัดขัด ฮึบ ขัดผิวแบบนิ่งๆครับ อ๋อ ไปกินยาน้ำตาไป เหรียญไส้ก่อนครับผมเหรียญไส้ก่อนครับ ไปแล้วไปแล้ว เออ เออ อู้เหรียญไส้อย่างเดียวเลยอู้บ่ไปใส่มาใส่ดิ เหรียญไส้ เอา เอา ฮึบ ฮึบ อุ้ย เหรียญไส้อย่างเดียวเลย เอาเอาเอารุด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  ถูกใจมากครับถูกใจสิ่งนี้มาก เอ้า ม้วนพ่อม้วนม้วนม้วน อือ อือ เอา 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 ม้วนคักม้วนคัก สนุกมากมิ่งกับแม่หางดี เอาเอาดูตัวไม่ได้ขี่ดินไส้ คือคักขนาด ทรายเต็มตัวเลยครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบเออลูกไหวปะเนาะนี่ เอ้า เบิ่งตัวเพิ่นแม่โอ้คักขนาด ฮึบเอาอีกแล้ว เอา อย่าตัวแตกกับพ่อวะเอ้ย เอ้ย เต็มจอเลยครับเฮ้ยเฮ้ย ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับตะไคร้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม จากช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับผม อี พี นี้ก็ฝากภาพความน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ